สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมวันนี้นะครับก็จะมารีวิวรถคันใหม่นะครับที่ถูกนำเข้ามาในเอ่อวันพฤหัสนี้นะครับผมวันในวันพฤหัสที่ผ่านมานั่นเองนะเพื่อนอ่าแล้วนี่ก็คือ Baller ST-D นะครับผมราคาประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสนนะครับขายที่ร้าน Legendary นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือโฉมหน้าเขานะครับอันนี้นะผมได้ทำการแต่งสีแล้วก็แต่งลายนะครับแล้วก็เอ่อทำการเปลี่ยนป้ายทะเบียนนะครับไป เอ่อไปสามอย่างนะครับเอาง่ายๆว่าของที่ผมแต่งไปไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเอ่อความเร็วรถเลยนะครับหรือภายในอะไรเงี้ยไม่เกี่ยวเลยนะครับภายนอกก็ไม่เกี่ยวเช่นกันนะครับมีแค่สีกับลายนะครับหลักๆเลยนะอ่าอันนี้ก็คือโฉมหน้ารถของเขานะครับเครื่องมาด้วยประมาณ วี แปด เลยนะครับผมไปครับผมเดี๋ยวอันนี้คือสภาพโดยโดยรอบนะครับอ่าเพื่อนๆดูดิเป็น SUV ที่ผมมองว่าโอเคนะแบบคล้ายๆคล้ายๆทรงเดิมก็จริงนะครับแต่ผมได้ลอง test แบบเดิมๆมานิดหน่อยๆแล้วนี่ครับผมเพราะว่าคันนี้ค่อนข้างถูกใจเลยทีเดียวนะครับข้างในนะครับผมเอ่อไม่ได้ค่อนข้างย้อมแมวดีกว่านะครับผมค่อนข้างย้อมแมวเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะมา test ให้ดูกันอีกสักนิดนึงนั้นไว้เดี๋ยวผมปิดประตูก่อนนะครับอันนี้นะผมเพิ่งรู้นะครับผมมันมีข้อดีมากๆนะครับอันนี้ผมไม่มีรถให้ลองด้วยนะคืออันนี้นะครับผมโดยปกติเนี่ยรถเนี่ยกระจกเนี่ยมันจะกันพวก SUV เนี่ยจะกันได้ไม่ค่อยเยอะนะครับแต่เจ้าคันนี้ครับผมกันได้ค่อนข้างเยอะมากนะครับถ้าเพื่อนๆไม่ใส่กระสุนสีม่วงหรือกระสุนเจาะเกราะรถนะครับผมก็คือมันยิงแทบไม่ทะลุเลยเดี๋ยวผมยิงให้ดูนะครับ นี่ครับผมมันยิงไม่ทะลุเลยนะเพื่อนๆดูดิเห็นปะ มันยิงไม่ทะลุนะครับอันนี้ห้านัดนะครับหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดนี่ครับผมมันต้องเป็นแบบนี้นะครับปกติเวลาเรายิงรถไปเนี่ยรถจะขึ้นเป็นกระจกแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะทะลุนะครับอันนี้ยังไปได้อีกนะสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกนะครับผมประมาณสิบหกนัดนะครับผมกระจกถึงจะเริ่มพังนะครับ ผมผมว่าค่อนข้างใช้ได้นะแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยค่อนข้างรอบรถเลยเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยกระจกแข็งรอบรถเลยนะครับผมค่อนข้างเป็นของดีนะแล้วดูเดี๋ยวเดี๋ยวมาลองดูสรุปข้างบนนะครับ นี่นะเพื่อนๆดูดิสรุปข้างบนก็แข็งนะครับเอาตีนถีบนะครับผมไม่ได้ระแบบไม่ไม่ได้แตกเหมือนกระจกแบบว่ารถธรรมดานะครับค่อนข้างแข็งเลยทีเดียวนะสำหรับเจ้า Baller ST-D คันนี้นะครับผมถือว่าค่อนข้างใช้ได้นะเพื่อนสำหรับการใช้งานนะโอเค เดี๋ยวผมลองเอาไปเอ่อลองขับกันดูนะครับผมแล้วก็ดู feeling กันหน่อยนะครับ คือผมบอกตรงนี้เลยว่าค่อนข้างคอน เอ่อค่อนข้าง control ง่ายอ้าวแล้ว เอ็น พี ซี มัน ขับมาชนผมเฉย นะครับ ก็คือมันค่อนข้าง control ง่ายนะสำหรับผมนะผมว่ามันค่อนข้างแบบเกาะถนนเลยนะครับผมบอกเลยนะค่อนข้างเกาะถนนเลยทีเดียวนะครับก็จริงๆเป็นรถที่ดีมากเลยนะเออดีกว่าที่ผมคิดอะจริงๆผมคิดว่ารถหลังๆมาเนี่ยขายราคาแพงเพราะว่าแบบไม่รู้จะตั้งราคาอะไรนะครับในความรู้สึกผมนะเออแต่รถคันนี้มันดีจริงนะครับคือการ control รถเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีมากนะครับผมบอกเลยว่ามากเลยนะสำหรับเจ้าเอ่อ SUV นะครับไม่ค่อยเห็นนะครับผมไม่ค่อยเห็นนะครับรถ SUV ที่ค่อนข้างควบคุมดีนะครับ เออ แล้วก็ความเร็วที่ทำได้นะครับ ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับ ถือว่าค่อนข้างดีกลางๆนะครับผมถือว่าดีกลางๆเลยนะฮะแต่การควบคุมเนี่ยหลักๆผมชอบมากนะครับ ถ้าเอาคันนี้ไปวัดในสนามเนี่ยผมว่าอาจจะทำเวลาได้ดีกว่า Urus ด้วยซ้ำนะครับผม Lamborghini Urus นะครับที่ยอดเป็นยอดฮิตที่ยอดฮิตมากๆนะครับ ด้วยราคาถูกนะครับ แล้วก็แรงมากๆในทางตรงนะครับ แต่ว่าทางเลี้ยวก็ค่อนข้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็คันนี้ค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับ SUV เลยนะครับ ถ้าในสนามผมว่าคันนี้ไม่แน่นะ คันนี้ชนะได้สบายๆเลยนะครับ จริงๆต้องเอาลองเอาไปวัดกับเจ้า Novak นะครับ Novak คันนั้นอ่ะมันก็ควบคุมค่อนข้างควบคุมดีด้วยนะ ราคารถก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ อ่า ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะชอบทรงแล้วล่ะ อันนี้จะเป็นต้นแบบนะครับผม น่าจะได้มาจากเจ้า Land Rover นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปแล้วก็ชื่อรถไว้นะครับเต็มๆสำหรับเจ้าคันนี้นะ โอเคครับผมไปเดี๋ยวผมพาไปแต่งกันดีกว่านะครับ โดยรวมๆถือว่าค่อนข้างใช้ได้แล้วนะครับ อันนี้เดิมๆนะ เดี๋ยวผมพาไปแต่งกันหน่อยนะครับ อ่า เป็น Class SUV นะครับผม Baller STD นะ ถือว่าค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับ โอเค กดซ่อมไปก่อน สองร้อย นะครับ อันแรกนะครับผมมีของแต่งทั้งหมดนะครับ ยี่สิบหก ชิ้นนะ ถือว่าค่อนข้างไม่เลวนะ ถือว่าไม่เลวนะครับสำหรับรถในช่วงหลังนะครับ อันแรกนะ ปกติเราจะได้เห็นว่าเป็น armor ใช่ไหม แต่อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็น เอ่อ ข้างๆนะ มันดูดิเห็นปะมันเป็นตรงข้างๆนะครับ คล้ายๆบังโคลน โอ้โห บังโคลนนี่เสียราคามากนะครับ คือมันเป็นตรงเนี้ยเพื่อนๆ โอ้โห คือแบบตรงล้อเนี่ย คือแบบปกติเราจะเห็นอันแรกเนี่ยจะเป็น armor นะ อันนี้เป็นแปลกๆนะ เออ ผมว่าก็ใช้ได้นะ แต่งอันนี้ไปแล้วกันนะครับ armor นะครับผมใส่ไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าหมื่น นะครับ เบรกครับผมเป็น สามหมื่นห้าพัน นะครับ แล้วก็ body นะครับ ก็คือ อ๋อ ตรงนี้นะเพื่อน trim นะครับ ข้างๆนะ อืม ผมว่าใส่ให้มันเป็นแบบดูเป็นคาร์บอนดีกว่านะครับ อ่า อันนี้มันดูคาร์บอนเรียบๆดีนะครับ bumper ครับผม bumper มีทั้งหมดสามชิ้นนะครับ ไม่ค่อยต่างจากของเดิมนะ แต่ผมจะเลือกเป็นอันนี้นะครับ เป็น medium นะครับผม แล้วก็อันนี้นะครับ อ่า เป็นแบบข้างหลังนะ โอ้ยจริงๆข้างหลังมันค่อนข้างสวยนะ ผมไม่แต่งข้างหลังแล้วกันนะครับ โอเค engine ครับผม เลเวลสี่ครับ ท่อครับผม โอ้เดี๋ยวเราไล่ท่อดีกว่านะครับ เฮ้ย จริงๆท่อเดิมสวยมากนะ ผมว่านะ เออ ถ้าจะเปลี่ยนก็แบบเปลี่ยนไปประมาณทรงแบบให้มันเข้ากับรถดีกว่านะครับ ไอ้พวกนี้มันก็ดูโหดขึ้นนะ ไอ้พวกนี้มันแบบใส่ปุ๊บมันดูโหดขึ้นเลยอ่ะ เออ เดี๋ยวผมเปลี่ยนท่อแล้วกันนะครับ อยากได้เสียงมันลั่นหน่อย ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่า เดี๋ยวลองใส่ดูนะครับ หมื่นสองพัน นะครับ ฮูดนะครับผม อ่า ค่อนข้างเห็นความต่างนะ เออ ผมว่าค่อนข้างเห็นความต่างนะครับ อ่ะ ใส่มาดูดุดันนะครับ Ventec Rally นะครับ อ่าไฟนะครับผมใส่เป็นซีนอนไปนะครับ แล้วก็แต่ผมไม่แต่งนะครับ แล้วก็ลายผมไม่แต่งนะครับ แต่งเราแต่งไปแล้วนะ แล้วก็กระจกนะครับผม อ่ากระจกก็แบบมียื่นๆออกมานะ ผมใส่เป็นคาร์บอนไปแล้วกันนะครับ ของแต่งก็เน้นคาร์บอนนิดนึง อ่า อันนี้เป็นแบบว่ากันดีดนะครับผม กันดีดหน้าหลังนะครับ ก็ผมก็จะไม่ใส่นะครับ ป้ายทะเบียนใส่ไปแล้วนะครับ สีใส่ไปเรียบร้อยนะครับ ลูปนะครับผม อ่า มันจะโชว์สรุปอย่างนี้ตลอดนะครับผม มันจะไม่สามารถปิดได้นะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบ ผมก็จะรอบนี้จะไม่ใช้คาร์บอนนะครับ รอบนี้ก็จะใช้เป็นอันนี้แทนนะ ให้มันเข้ากับสีนะครับ สปอยเลอร์ครับผม สปอยเลอร์มีมาสิบเจ็ดชิ้นนะครับผม ก็มีทั้งทรงซิ่งนะครับผม เออ แล้วก็แบบทรงพวกแบบ แบบธรรมดาธรรมดานะ แบบว่ามันแบบไม่เลอะมากนะครับ แบบมันกลมกลืนกับตัวรถนะ เออ มีแบบทรงซิ่งก็มีนะครับผม นี่อย่างนี้นะ แต่ผมว่าผมกลัวว่ามันจะไม่ค่อยไม่ค่อยเฟี้ยวนะสำหรับรถของผมนะครับ ผมใส่เป็นอันนี้ละกันนะครับ ให้มันเข้ากับตัวรถหน่อยนะครับ ใส่ใส่นิดนึง นะ สรุปนะครับ ไม่ใส่นะครับผม โอเค โอ้โห suspension นะครับผมค่อนข้างเตี้ยเลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างเตี้ยเลยนะโอ้โหขานี่นี่นะครับผม compensation เลยนะครับ แล้วก็เกียร์นะครับผมใส่อันสุดท้ายไปนะ แล้วก็เทอร์โบครับผมใส่ไปนะ แล้วก็ล้อนะครับ ล้อเนี่ยอันนี้เป็นล้อเดิมนะครับ ล้อเดิมค่อนข้างสวยแล้วนะ ผมไม่เปลี่ยนนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะมีผลกับความเร็วหรือเปล่านะครับ โอเคใส่ยางกันกระสุนไปนะครับ จริงๆว่าจะไม่ใส่นะ แล้วก็สี smoke นะครับผมก็ใส่เป็นแดงเหลือง อ่า แดง น้ำเงินแล้วก็ขาวนั่นเองนะ โอเคนะครับ ฟิล์มกระจกนะครับผมก็ ใส่ดีกว่านะครับ ใส่เป็น light smoke นะ ใส่แบบกลางๆนะครับ ไม่ไม่ต้องดำมาก โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับ ให้มันดูดันนิดนึงนะ โอ้ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ เพื่อนๆเดี๋ยวมาฟังเสียงท่อก่อนเลยนะครับ โอ้ย เสียงวิแปดค่อนข้างลั่นใช้ได้นะ แบบ แบบไม่เหมือนรถใหม่ๆนะครับ ที่เงียบๆนะครับ อันนี้ก็ยังมีเสียงนะครับผม ถือว่าเป็น เอส ยู วี ได้หลาย ผมว่าเพื่อนๆน่าจะชอบนะ ผมว่าลั่นดีนะครับ อันนี้เรามาลองขับ ขับกันจริงๆดูเลยนะครับ โอ้โห เฮ้ย ขับดีเพื่อนๆ ขับดีแล้วพุ่งเลยนะครับ เฮ้ย ถือว่าเป็น เอส ยู วี ที่ดีมากเลยเนี่ย โอ้โห ขับดีมากเพื่อนๆ แล้วก็รถค่อนข้างพุ่งเลยนะครับ ดีกว่าตอนแบบเดิมๆ แบบ โอ้โห พอสมควรอะ ปกติถ้าแต่งไม่คิดว่าจะดีขึ้นเยอะนะ คิดว่าจะดีขึ้นแล้วแหละ แต่ว่าไม่คิดว่าจะดีขึ้นเยอะขนาดนี้นะครับ ไปผมเดี๋ยวเราลองซัดยาวๆนะเพื่อน ดูหน้าไมค์นะครับ หน้าไมค์ค่อนข้างย้อมแมวนะครับ แต่ว่าก็ใช้ได้นะครับ หน้าไมค์นี่ขึ้นไวมากนะครับ ศูนย์ถึงร้อยนี่คือไวมากนะครับ ผมบอกเลยนะ performance คันนี้เกือบ อุ้ยผมว่าระดับแบบเกือบเท่าซุปเปอร์คาร์เลยเพื่อนๆผมบอกเลยนะเกือบเท่าซุปเปอร์คาร์เลยนะครับน้ำหนักรถเนี่ยกลางๆนะครับตอนแรกนึกว่าจะหนักกว่านี้ก็ไม่ค่อยหนักมากนะ เออแต่ว่าความเร็วนี่ค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับการควบคุมรถนี่ผมบอกเลยว่าเอาไปเก้าเต็มสิบเลยนะครับใกล้เคียงกับซุปเปอร์คาร์โคตรนะครับ แต่ว่านี่เป็นฉบับ SUV ไงเพื่อนๆเฮ้ยคันนี้ขับดีนะครับ เออขับดีรถสวยนะครับผมค่อนข้างชอบเลยนะครับ โอ้ ตอนนี้ top speed อยู่ที่ร้อยสามสิบนะครับเกือบจะร้อยสี่สิบแล้วนะครับในทางตรงยาวๆนะ อุ้ยผมว่าอยากลองวัดกับอูรุตมากๆนะครับไม่รู้ว่าจะต่างกันไหมนะโอ้ผมว่าขับดีมากผมชอบผมชอบ โอ้ โหขับดีมากเพื่อนๆผมบอกเลยครับ โอ้นิ่มมากครับสนุกมากคราวนี้คราวนี้ผมยกให้เป็น the best SUV ในณเวลานี้เลยก็ว่าได้นะครับคันนี้ผมชอบมากๆนะเออโหผมว่าค่อนข้างคุ้มค่านะสำหรับผมนะหนึ่งล้านเจ็ดแสนนะครับแล้วก็กระจกก็ค่อนข้างจะกันกระสุนในระดับหนึ่งนะครับผมบอกก่อนนะย้ำตรงนี้นะครับถ้าเราไม่เจอกระสุนสีม่วงนะครับโดยเฉพาะปกติก็ไม่ค่อยมีใครใส่กันอยู่แล้วนะครับกระสุนสีม่วงนะค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ว่าก็ยังมีคนบางคนเขาใส่นะครับใส่ในพวกเอ่อพวกร้อยนัดสองร้อยนัดอะไรพวกนี้นะก็ยังมีคนใส่กันอยู่เรื่อยๆนะครับผม โอ้ผมว่าแจ่มมากนะครับคันนี้นะ โอเคนะครับผมมันอันนี้นะครับผมก็จะพาเจ้าคันนี้นะครับมา test เวลาใน Time Travel นะครับผมของ Ford Sagundo นะครับของสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมกดตัว E ไปก่อนนะครับผมเพื่อทำการ save จุดนะครับเพราะอยากรู้ว่ามันอยู่ที่ตรงไหนนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะวิ่งตามเส้นทางนะครับเส้นทางที่เขาให้มานะครับ สามจุดหนึ่ง ไมล์นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะมาลองวิ่งกันนะครับผม อันนี้ก็ยังไม่ได้ลองวิ่งเลยนะผมบอกก่อนนะครับในสัปดาห์นี้ผมยังไม่ได้ลองวิ่ง Time Travel เลยนะครับแต่ว่าผมจะมาลองดูนะอันนี้ก็มีรอยเฉี่ยวชนนะครับผมทางตามทางที่เราเออขับมาเมื่อกี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวมาลองกลางคืนด้วยนะเนี่ยกลางกลางคืนด้วยนะครับไปครับผมเตรียมตัวนะครับสาม สอง หนึ่งไปกันเลยครับ มาครับผมเวลาใน Time Travel โอ้โหเปิดมากระชนแล้วเวลาใน Time Travel ที่เขาให้มานะครับก็คือหนึ่งนาทีสี่สิบสี่วินะครับโอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะว่าผมจะทันไหมนะครับผม โอ้โหโอ้โหชนไปเต็มๆนะครับ ยังไม่ทันไปไหนเลยนะครับผม โอ้เลี้ยวโค้งเลี้ยวโค้งแบบแรงๆได้นะครับโดยที่รถไม่เสียอาการนะครับอันนี้ถ้าคือผมไม่ขับแย่นะผมบอกเลยว่ามีสิทธิ์ทันเวลานะครับคันนี้นี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับถือว่าศูนย์ถึงร้อยนี่น่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับการควบคุมรถถือว่าไม่เลวเลยนะครับผม อ่าชักเริ่มรัดนะฮะชักเริ่มรัดแล้วนะครับ อันนี้อันนี้ผมขับตามทางเลยนะครับ ไม่ไม่ขับลัดแบบเอ่อลัดแบบลัดลัดเขาอะไรแบบนี้นะ โอ้อันนี้ให้ดูแบบสมรรถนะรถกันจริงๆเลยนะ เวลาอยู่ในสนามมันเป็นแบบนี้เลยนะครับ โอ้ผมว่าคันนี้เอาเรื่องนะ ผมบอกเลยว่าคันนี้เอาเรื่องจัดเลยนะครับ โอ้ ยังเอารถอยู่อีกนะครับ อันนี้น่าจะไม่ทันเวลานะครับ เพราะว่าผมขับตามทางนะครับ ไม่ได้ขับแบบลัดเลยนะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับผมเรามาลอง test เวลากันเฉยๆนะครับ เพื่ออยากดูประสิทธิภาพของตัวรถนะครับ เวลาอยู่ในสนามแล้วมันเป็นยังไงนะครับ ผมไม่มีคนช่วย test นะครับผมก็เลยเอ่อไม่มีเวลาให้เทียบให้ดูนะครับ ผมก็เลยมาลองทาง Time Travel ให้ดูนะครับ ว่าถ้าลองเป็นผมเนี่ยมาลองขับใน Time Travel เนี่ยเวลาคันนี้จะจบไปที่เท่าไหร่นะครับ โอ้ยผมบอกเลยคันนี้ใช้ได้นะครับ ขับจริงนี่คือโอเคนะ ออกโค้งนี่ออกโค้งไวด้วยนะครับ รถที่ออกโค้งแบบโดยที่ไม่จำเป็นต้องเบาเนี่ย ผมบอกเลยว่าโกงมากนะครับ ถ้าในสนามนะ ผมบอกเลยว่าดีกว่ารถที่สามารถอัดได้เฉพาะแค่ทางตรงนะครับ อย่างแบบอูรูทอะไรอย่างนี้นะ โอ้ผมบอกเลยคันนี้นะ มีสิทธิ์สูสีกับโนแวคเลยนะครับ โอเคผมก็มาถึงจุดหมายเรียบร้อยนะครับ ด้วยเวลา สองนาที ยี่สิบเอ็ด วินั่นเองนะครับ ถ้าลัดอาจจะทันนะครับ ผมบอกกันเลยนะ ลัดอาจจะทันนะครับ เพราะว่าทางมันลัดได้นะ ไม่จำเป็นต้องวิ่งตามทางแบบที่เขาให้มาหรือแบบที่ผมติ๊กลงไปนะครับ แต่ผมแค่อยาก test ตัวรถเท่านั้นเองนะครับผม ก็ถือว่า ไม่เลวนะสำหรับเจ้า Baller STD คันนี้นะครับผม โอเคผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับเจ้า Baller STD นะครับผมใครที่ชื่นชอบนะครับ ก็อย่าลืมไปจัดกันด้วยนั่นเองนะเพื่อนขายในสัปดาห์นี้นะครับ ไม่ได้ถูกนำมาออกหรอกนะเพื่อนๆแต่ว่าก็เป็นรถคันใหม่ที่นำเข้ามานะครับ ถือว่าค่อนข้างใช้ได้เลยสำหรับผมนะครับผมให้เป็น SUV ที่ผมชอบที่สุดเลยละกันปกติผมไม่ค่อยชอบ SUV เท่าไหร่นะครับผมในเกม GTA V Online นะครับ ก็คันนี้ค่อนข้างตอบโจทย์ผมอยู่เหมือนกันนะครับผมค่อนข้างชอบนะ โอเคผมไปเจอกันใหม่กันนะครับเพื่อนๆสำหรับคนที่ขอรีวิวรถมาวันนี้ผมก็จัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคผมไว้เจอกันใหม่ครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมไปแล้วครับ